เหมือนเดิม รอบนี้ให้โอกาสแล้วเหมือนกันนะ จากติดคุก8ปี มาติดคุกเพียง1ปีสุดท้ายก็ไม่ยอมติดคุกแถมไม่พอเรื่องเกาะกูดกลับมาอีกละ แจกเงินกลับมาอีกละ สังเกตไหมฮะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะ ที่ปรากฏว่าเกิดสหบาทาขึ้น เล่นงานอุ๊งอิ๊ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของรัฐบาลนะอุ๊งอิ๊งซึ่งก่อนหน้านั้นผมเคยเรียนมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นพิธา ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐา นะซึ่งบอกว่าอยู่ไม่ได้หรอก อย่างนี้ก็เจ๊ง ปรากฏว่าอาจจะฟลุกก็ได้เจ๊งทั้งคู่ นะครับและเจ๊งไม่ใช่เจ๊งธรรมดาด้วยปิ๋วเลยนะครับในขณะนี้รอบนี้ก็มา ถึง รอบของอุ๊งอิ๊ง
จากับกัมพูชา ให้แบบแบ่งปันพื้นที่กันนะครับพื้นที่ 26,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ย ตรงจุดนี้คืออ่าวไทยเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ3 ประมาณ 300,000 ตารางกิโลเมตรไอ้พื้นที่ 26,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์นะครับว่า คือเขามากินแดนเราอะนะครับเขามากินแดนเรานะครับ คือทางกัมพูชาเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องอนุสัญญาว่าด้วยสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางท้องทะเลปี 2501 แก้ไขเพิ่มเติม 2525 นะฮะก็ไม่ยอมดำเนินการไปตามนั้นนะครับทึกทักก็ ผมเข้าใจนะฮะผมเข้าใจว่า มันเป็นเหลี่ยมของ ราชอาณาจักรกัมพูชาอยู่แล้วเพราะว่าราชอาณาจักรกัมพูชาสมัยก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะเขมรใช่ป่ะ หรือละแวกนะครับละแวกนะครับก็เคย เป็นเมืองขึ้นกรุงศรีอยุธยามา400กว่าปีนะฮะเพิ่งมาตกอยู่กับฝรั่งเศสก็ช่วงประมาณสัก
เขตทับซ้อนทางทะเล ความจริงเขตทับซ้อนทางทะเลนี่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดน หลักมันก็คือว่า ประเทศเราอยู่ตรงนี้มีไหล่ทวีปอยู่ตรงนี้ ลากไป200ไมล์ทะเลอันนี้ตามกฎหลักกฎหมายสากล ประเทศเพื่อนบ้านสมมติกัมพูชา ไหล่ทวีปอยู่ตรงโน้นลากมา200ไมล์ทะเล เกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้น ถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่า แบ่งกันคนละ50 เหมือนสิ่งที่เราทำกับมาเลเซียมาแล้ว อันนี้ก็เป็นหลักที่ คงต้อง ทำ เพราะไม่อย่างนั้น น้ำมันแก๊สที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยอีกสัก ไม่เกิน
ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล นะครับหลังจากที่ท่านคงเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับคงเห็น ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทักษิณได้โอกาสกลับมายังประเทศไทยจูบแผ่นดินก่อนหน้านั้น คราวนี้ก็ได้กลับมายังประเทศไทยในปี 2566 อีกรอบในเดือนสิงหาคมวันที่ 22 นะครับ ทักษิณบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงลูก กลับมาดูแลหลาน แต่สุดท้ายทักษิณก็ไม่หยุดการเคลื่อนไหว ที่ผ่านมา ท่านใหม่ ได้โพสต์ข้อความ ยกคำพูดของอาจารย์ไพศาลพืชมงคล เรื่องของ4ประการที่จะทำให้รัฐบาลนั้นล่ม นะครับคราวนี้ท่านใหม่ได้โพสต์ข้อความน่าสนใจฮะ เกี่ยวกับ ชายแดน เกี่ยวกับพรมแดนการเสียดินแดน ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลบอกว่าอย่าปล่อยให้ศัตรูลุกล้ำอธิปไตย พระราชอาณาจักรนี้ เพราะมีนักการเมือง ขายชาติ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และพวกพ้อง พยายามจะยกเกาะกูดของไทยให้เขมร เพื่อแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ ทรัพยากรธรรมชาติ ใต้ท้องทะเลในอ่าวไทย เนื่องในวันปิยมหาราชเราลูกหลานคนไทยปกป้องรักษาแผ่นดินไทยที่เป็นของพระองค์ ส่งมอบไว้ ให้เพื่อเป็นมรดก ตกทอดต่อๆกันไป เสมอได้ด้วยชีวิต แต่ในปัจจุบันเรากำลังจะเสียเกาะกูด ซึ่งเป็นผืนแผ่นดินไทย ในเขมร ราชนาวีไทยคงไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรู ล้ำอธิปไตย 1,500 ไมล์ทะเล ไทยมีนาวี นี้เฝ้า ข้าศึก ฮึบเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ท่านใหม่ก็โพสต์ในวันที่ 23 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา หลังจาก MOU 2544 ที่ปรากฏว่า ทักษิณได้ไปลงบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีของทักษิณชินวัตรกับรัฐบาลของฮุนเซน ที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ในอ่าวไทย นะครับให้กับกัมพูชา และก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็จะแบ่งให้กับประเทศไทย ซึ่งในสมัยนั้น ถูกมองว่าจะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดน ต่อมา รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้มีการขอให้มีการยกเลิก บันทึกข้อตกลงดังกล่าวหรือ MOU นะครับในปี 2551 ต่อมาทักษิณชินวัตรพอกลับมายังประเทศไทยเหยียบแผ่นดิน 22 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 สิ่งที่ตามมา เขาก็นำเรื่องของ MOU 2544 มาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาแสดงวิสัยทัศน์ ใน งานแสดงวิสัยทัศน์ของ The Nation นะยืนยันจะเอาพื้นที่ทับซ้อนกลับมา การแถลงนโยบายของรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง ก็จะเอาเรื่องของพื้นที่ทับซ้อน แล้วก็จะทำบันทึกข้อตกลง อุ๊งอิ๊งเดินทางไปเจอกับฮุนมาเน็ตก่อนหน้านั้น ฮุนเซนเดินทางมาพบกับทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่าแล้วก็มีอุ๊งอิ๊งอยู่ด้วย นะครับการเจรจากัน ก็มีการวิจารณ์ ต่างๆนานาสส ฝ่ายค้าน ของรัฐบาลของ คุณมาเน็ตก็เรียกร้องให้นำเรื่องนี้ฟ้องบนศาลโลก สื่อของกัมพูชาก็ตีข่าว นะครับ บอกว่า บริเวณเกาะกูด อ่าวไทย ไม่ใช่อ่าวเขมรเป็นของกัมพูชา นะครับ แล้วต่อมาสื่อกัมพูชาเองก็แฉ นะครับ ว่าคนที่อยู่เบื้องหลัง เรื่องของเกาะกูดเนี่ย เกิดจากประเทศไทยเขมรไม่ได้วอนหรือต้องการเรื่องของเกาะกูดเลย แต่ในระยะที่เวลาที่ผ่านมาเนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย กัมพูชาหลังจากที่ทักษิณหลบหนีไปต่างประเทศเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนเนี่ยก็มีการสร้างกำแพงขึ้นมานะครับ ทางกองทัพเรือได้มีการทำหนังสือประท้วงไปถึง5ครั้งผ่านกระทรวงการต่างประเทศ และทำการซ้อมรบอย่างเป็นทางการ พร้อมที่จะเข้าทำสงครามหากเกิดเสียเกาะกูดขึ้นมา พอทักษิณเดินทางกลับมายังประเทศไทย ทักษิณก็แสดงวิสัยทัศน์อีกครั้งยืนยัน จะวางข้อตกลงพื้นที่ทับซ้อนอ้างว่ากึ่งหนึ่ง จะให้กับกัมพูชาอีกกึ่งหนึ่ง จะให้คนไทยเป็นหุ้นส่วนแล้วคนไทยจะได้ประโยชน์ วันนี้คนไทยคงหูตาสว่าง ภูมิธรรมเวชยชัย ก็ออกมากล่าวหา คนที่คัดค้านเรื่องเกาะกูด ว่าเป็นพวกคลั่งชาติ นะครับ วันนี้ผมว่าท่านใหม่ท่านคงเข้าใจอะไรมากขึ้นที่ผ่านมาท่านเข้าใจมากขึ้น นะเป็นเจ้าด้วยเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ด้วย นะครับที่ผ่านมา มีความพยายาม ที่จะให้เกิดความเข้าใจว่าจะกลับมาช่วยเหลือประเทศชาติจะจงรักภักดีโน่นนี่นั่น เป็นไงฮะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมาเนี่ย เกาะกูดเป็นของไทยมีบันทึกข้อตกลงมีสนธิสัญญา มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาพอทักษิณกลับมาไปไปมามาเกาะกูดเอ้ยดูท่าจะไม่ใช่เป็นของไทยแล้ว ถึงขั้นจะมีการฟ้องศาลโลก วันนี้ คนที่ สนับสนุนให้ทักษิณกลับมาเนี่ย นะไม่รู้รูปแบบไหนใครจะดีรับไม่รับก็แล้วแต่คงนอนไม่หลับ นะฮะ คนหนึ่งที่ลำบากแล้วก็เป็นแค่เบี้ย พลาด โดยไม่รู้ความจริงทั้งหมดเนี่ย ก็คือบิ๊กแดงเสียดาย นะครับ จนต้องได้ลาออกจากการเป็นรองราชเลขา ของสำนักพระราชวัง โดนทำลงวินัยหลังจากโดนทำลงวินัยไป30วัน แน่นอนฮะ ไปไปมามาประเทศไทยต้องเสียเกาะกูด นะครับที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรใครผิดพลาดไปผมถือว่าก็เป็นบทเรียนสำหรับทุกคน นะครับที่ผ่านมามีความพยายามนะ มีคำมั่นสัญญาว่าจะมาเลี้ยงหลาน ตอนนั้นที่ทักษิณกลับมา ตอนสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9พลเอกเปรมติณสูลานนท์และท่านไกรสรตันติพงษ์เนี่ย ท่านยังคงมีพระชนชีพ มีชีวิตกันอยู่ นะครับก็ให้โอกาสแล้ว แต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิม รอบนี้ให้โอกาสแล้วเหมือนกันนะ จากติดคุก8ปี มาติดคุกเพียง1ปีสุดท้ายก็ไม่ยอมติดคุกแถมไม่พอเรื่องเกาะกูดกลับมาอีกแล้ว แจกเงินกลับมาอีกแล้ว สังเกตไหมฮะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะ ที่ปรากฏว่าเกิดสหบาทาขึ้น เล่นงานอุ๊งอิ๊ง ถ้ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งอยู่ต่อไปโอกาสที่ไทยจะเสียดินแดน มีความเป็นไปได้สูง เลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น หัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน